ไม่อนุมัติ
อะไรเนี่ย แล้วไม่มีวิธีอื่นเลยเหรอครับ
มันก็พอจะมีอยู่ ต้องแข่งกับทีมจากโรงเรียนที่ฉันเลือกไว้ให้แล้วชนะให้ได้
เฮ้ ตกลงครับ ให้พวกเราแข่งเถอะครับ
Cardfight Vanguard ลิงจ็อกเกอร์
新しいジェネレーション巻き起こせレボリューション未来へナビゲーション明日を切り開いてブレイクスルーいけよパーフェクトじゃなくてもいいさ飛べよ青春の空へバンガードファイ太陽のビーム体中に浴びて Stand up サンライズそうチャージして走れあいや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 バンガードファイ Light on the way 何も恐れないで勝利のカード振りかざせ最高あいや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 バンガードファイレディゴー
เฮ้ คู่แข่งที่พวกเราต้องเจอเนี่ย คือโรงเรียนฮิซึเอะของพวกไคคุงเหรอ
มีปัญหาอะไรงั้นเหรอ
เปล่าครับไม่มีครับ
สรุปเลยนะครับ ถ้าพวกเราเอาชนะโรงเรียนฮิซึเอะนั่นได้ ก็จะยอมให้ตั้งชมรมการ์ดไฟเป็นชมรมอย่างเป็นทางการสินนะครับ
ถูกต้องแล้วล่ะ แต่ถ้าแพ้ก็จะต้องยุบชมรมทันทีเลยนะ รู้ไหม
ไปลุยกันเถอะ ชมรมการ์ดไฟโรงเรียนมิยาจิ วงเล็บชั่วคราวอันนี้เป็นศึกแรกของพวกเรา ไรที่110ศึกแรกโรงเรียนมิยาจิปะทะโรงเรียนฮิซึเอะ คือว่า พวกเรามาจากโรงเรียนมิยาจิครับ
Welcome ขอต้อนรับสู่ชมรมแวนการ์ดโรงเรียนฮิซึเอะ
อ้าวคุณครูมาร์คทำไมมาอยู่ที่นี่อ่ะ
เปลี่ยนอาชีพ ฉันน่ะมาเป็นครูที่ปรึกษาให้ชมรมแวนการ์ดนะ
คุณครูมาร์คเป็นที่ปรึกษาเหรอ
Yes เรียกว่า advisor หรือจะเรียกว่า instructor ก็ได้นะ
ใครน่ะ
เป็นคุณครูสมัยที่ผมเรียนม.ต้น แกดูเพี้ยนๆนะครับ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ๋อ ไคคุงมิวะคุงอิสกิคุง
พวกเราคือชมรมแวนการ์ดโรงเรียนฮิซึเอะไงล่ะ
3 คนเองเหรอ
โครินจัง
เอ๊ะ
กำลังรออยู่เลยแม่นางฟ้าของฉันเนี่ย
เซฟ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
ฮ่าฮ่าไงล่ะเป็นชมรมที่ funky แล้วก็ happy ดีใช่ไหมล่ะ
ครับ อ๋อจริงด้วยสิพวกเธอช่วยทักทายอย่างเป็นทางการด้วยนี่มันในนามโรงเรียนนะ
เอาสิไอจิ
จริงด้วย คือว่าชมรมการ์ดไฟโรงเรียนมิยาจิต้องขอขอบคุณ
น่านะ คนคุ้นเคยทั้งนั้นไม่ต้องเป็นทางการนะก็ได้นะ
ใช่จริงๆนั่นไคโทชิกิสินะครับ
นี่แล้วใครจะแข่งกับใครอะเนี่ย
ชินโกคุงนาโอกิคุงทักทายด้วยสิครับ
โอ้ไอจิคุงฉันนี่ดูเปลี่ยนไปผิดหูผิดตาเลยนะ
เอ๊ะครับ
Excellent
การ์ดไฟเตอร์ไคโทชิกิผู้เป็นทั้งสมาชิกทีม Q4 และก็สร้างผลงานในฐานะทีม New AL4 ตัวจริงเสียงจริงรู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ได้เจอ
ใครท่าทางก็เป็นแฟนคลับนายอ่ะ พูดอะไรบ้างสิ
ขอฝากตัวด้วย
ว้าวหมอนั่นน่ะร่วงไปแล้วอ่ะ
นี่ไม่เป็นไรนะ
อ้าวชินโกคุง
โครินจัง
โอ้ยใจเย็นๆทุกคนเดี๋ยว
นี่ฉันเอง
การแข่งกับโรงเรียนฮิซึเอะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไว้ถ้าแพ้ราบเมื่อไหร่ผมจะติดต่อไปนะครับ
นี่เป็นแมตช์ที่จัดไว้เพื่อเชือดพวกนั้นการยืนดูวาระสุดท้ายของพวกนั้นแล้วโทรมารายงานฉันคือหน้าที่ของเธอในฐานะรองประธานสภานักเรียน
ให้ผมจัดการเองครับ
<laughs> เท่านี้ก็ลาขาดแล้วนะ
สุดยอดจะแข่งกันที่นี่เหรอเนี่ย
ไวๆแบบนั้นน่ะมันน่าอายนะ
ลำดับต่อไปจะขอเริ่มการแข่งขันแวนการ์ดระหว่างทีมโรงเรียนฮิซึเอะและโรงเรียนมิยาจิณบัดนี้
เคยคิดไว้ว่าสักวันอยากจะมาแข่งกับพวกไคคุงแบบนี้
เซนโดไอจิพวกเรารู้สถานการณ์ของชมรมเธอและรู้ว่าพวกเธอเป็นเพื่อนกันแต่ว่าทีมฮิซึเอะห้ามออมมือให้เด็ดขาดเลยนะ
หอมมันแน่อยู่แล้ว
โอเคและทีนี้ทีมโรงเรียนมิยาจิล่ะว่าไง
ครับเรื่องออมมือ
ไม่มีอยู่แล้ว
Good
ถ้าเราต้องแข่งกับใครคงล่ะ
ดีเลยดีเลยตอนนี้ชักจะมีไฟแล้ว
พวกเราเองก็จะพยายามเต็มที่เหมือนกันนะ
<laughs>
<laughs> ถ้าพวกเราชนะแล้วไอจิต้องยุบชมรมละก็ โธ่อะไรเนี่ยถลกการไฟที่ไม่มีโมริคาวะคุงอยู่ด้วยเนี่ยน่าเบื่อจังแบบนี้ฉันขอย้ายโรงเรียนดีกว่ามาแล้วนะคิดถึงเธอเหลือเกินโมริคาวะคุง ฉันก็เหมือนกันโครินจัง นี่คือจุดเริ่มต้นของความรักในรั้วโรงเรียนนะ
แต่จะฟังดูแปลกๆแต่ก็เป็นความใจสู้ของเขาล่ะนะ
เราจะแข่งกันทั้งหมด5แมตช์ทีมที่ชนะได้มากกว่าก็จะคว้าชัยไป ถ้างั้นก็จะเริ่มหมุนรูเล็ตได้ แมตช์แรกก็คือ Stop จากทีมมิยาจิ อิชิดะนาโอกิ
เฮ้ยยอดเลยฉันรู้สึกคันไม้คันมือตั้งแต่มาถึงโรงเรียนนี้แล้วล่ะ เร็วๆฉันสู้ได้แล้วนะ
อิชิดะ นาโอกิชายที่ได้ไอจิเป็นผู้ชี้นำทาง
จากทีมฮิซึเอะก็คือ Stop ไคโทชิกิ
ไคคุงกับนาโอกิคุงเหรอ
ว้ายแบบนี้รับรองว่าโดนเขายำเละกลับมา100%แน่นอนเลย
ว่าไงนะ
อะไรแล้วนี่กระดูกมันคนละเบอร์กันเลยนะเนี่ยฟังไว้นะไคโทชิกินะตอนที่ออกเดินทางไปรอบโลกผ่านไปที่ไหนขนาดหญ้ามันยังกลัวหัวหดจะไม่กล้างอกขึ้นมาเลยเป็นผู้เล่นระดับตำนานที่น่าสะพรึงกลัว กับ fighter ระดับนั้นโอกาสชนะของนายก็คงจะเป็น
เงียบไปเลยหมอนั่นจะเจ๋งแค่ไหนฉันเป็นคนตัดสินเอง นี่แล้วตัวเฮ้ยไงไกลเงี้ย
No problem.
แล้วถุงมือนี่อ่ะฮะ
มันเป็นของจำเป็นสำหรับแมตช์นี้นะเนาะ
ฮะ อะไรอ่ะป้าเฮ้ยอะไรนี่มันอะไรอ่ะ
Motion Figure System เท่านี้โลกแห่งจินตนาการของเธอก็จะเป็นจริงขึ้นมาแล้ว
Motion Figure System หมา
ฮ่าไม่รู้จักเลยเนี่ยมือใหม่แท้ๆเลย
เริ่มมาก็ได้เจอกับใครเลยเหรอเนี่ยหมอนี่โดนกูจริงๆแฮะ
คว่ำแวนการ์ดใบแรกได้วาง deck ไว้ข้างๆแล้วจั่ว5ใบ ดีละการ์ดบนมือใช้ได้อยู่
Stand up The Vanguard
ไงมีดะด้วยอ่ะโอ้ยมานี่ โอ้ยแบบนี้มันเทระเบิดไปเลยเฮ้ยที่ไหนอ่ะ โอ้โห สุดยอดเลย
ที่นี่คือช่องว่างระหว่างโลกกับดาวเคราะห์เคล พวก unit จะสู้กันบนดาวเคลส่วนพวกเราจะสู้กันที่นี่
อ๋อ Motion Figure System คือที่แบบนี้เองเหรอ
ใช่แล้วพอจะนึกภาพออกแล้วสินะ งั้นเรามาเริ่มกันเลย
อิเลเซอร์มังกรซุ่มโจมตีลินชู
Eraser Strike Dagger Dragon
อ๋อ สุดยอดอะมี unit โผล่มาโดยไม่ต้องจินตนาการด้วย
น่าสนใจดี
นี่แหละนะพวกมือใหม่
ตอนแรกๆนายเองก็ไม่ต่างจากเขาหรอกนะโถย
ว่าไงนะ
น่าสนใจเรามาลุยกันเลย
นารุคามิเจอกับนารุคามิสินะ
ไคคุง นาโอกิคุง
ปีโป้กัมมี่
นึบอะไร
แนะนำปีโป้กัมมี่รส blackcurrant วิตามินซีสูงปีโป้กัมมี่เคี้ยวสนุกเคี้ยวอร่อย
จริงยูโร
ร่วมฉลองความดื่มด่ำกับแมกนัมโฉมใหม่ ความลงตัวที่ทุกคนหลงรักของไอศครีมเคลือบช็อกโกแลตเบลเยียมแท้หนากรอบจากเมล็ดโกโก้ชั้นดี ดื่มด่ำสุดล้ำกับแมกนัม
อวกาศมาแล้วโบเซ่ Driver Switch On จากราคาปกติ 999 บาท เหลือเพียง 499 บาท วันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศ หรือซื้อเข็มขัดพร้อมนาฬิการาคาพิเศษที่เว็บไซต์ dexclub.com และคัดสรร .com
แลคตาซอย 500 มิลลิลิตร กล่องเดียวเต็มเต็ม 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 แลคตาซอย 500 มิลลิลิตร เต็มกล่องเต็มวัน
เช้าไม่กลัว แต่กลัวช้า อาหารเช้าซีเรียลตราคอปอร่อยทันใจได้ประโยชน์ทุกเช้า คอปสกายมีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven ทุกสาขา
ไทยรูปทรงกำลังพอดี อร่อยได้ทุกที่ กรอบดีถึงใจ ปูปูปูไทยอร่อยถึงใจ เด็กไทยทุกคน ขนมทอดกรอบปูไทยอร่อยถึงใจเด็กไทยทุกคน
Cardfight Vanguard ยุคสมัยใหม่ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วหนึ่งนั้นคือกองทัพอัศวินลิเบเรเตอร์สองคือจักรวรรดิมังกรแห่งการทำลายล้างอีเรเซอร์และการกลับมาของบลัสเตอร์เบลดพบกับ Cardfight Vanguard Trial Deck 08ถึง09 ได้แล้ววันนี้ที่ 7-Eleven
ยูโรคัสตาร์ดเค้กโฉมใหม่ยูโรเค้ก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สองพันธมิตรแห่งความสุขยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
ยูโร
เอ๊ะ เจ้าไมบี้ มัสเมลโล่ขาวๆนุ่มๆสอดไส้ไมดี้มัสเมลโล่ขาวนุ่มสอดไส้อร่อยมีสไตล์
สวนสนุกเปิดแล้ว ที่นี่ไดโนเสาร์ไม่เคยสูญพันธุ์พวกมันกลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่ และสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดมา เพื่อล่ามนุษย์มือมาภาพยนตร์จากสตีเวนสปิลเบิร์ก Jurassic World 11 มิถุนายนในระบบ 3 มิติ IMAX 3D และ 4DX
จงตื่นจากนิทรา Thunderboom Dragon
ไม่ป้องกัน
Drive Check จบ turn ของฉันแล้ว
เมื่อกี้ก็แค่บังเอิญเปิดเจอ critical เท่านั้นเองอะ
แต่ว่านาโอกิคุงเนี่ยยอดเลย เจอกับไคคุงแท้ๆ แต่ไม่มีอาการกลัวเลย
Ride Counter Blast ให้สปาร์คเรนออกไป เข้า ให้ฮิเซนบูสโจมตีด้วยดราก้อนิกเดดไซ ให้สไตร์แดกเกอร์บูสปาร์คเรนโจมตี
ใครไม่ยอมให้มือใหม่เลยแฮะ
ไม่เหรอสำหรับไทยแล้วไม่มี
อะ
fighter คนไหนที่เรียกว่ามือใหม่หรอก ไม่ว่าอีกฝ่ายจะเป็นใครก็จะสู้สุดฝีมือเสมอแหละ
ของเขาแรง
ตกใจเหรอเจอแบบนี้ครั้งแรกมันแรงไปสำหรับเธอเหรอ
นาโอกิคุง
สุดยอด Dragonic Deathscythe กับสปาร์คเรนดราก้อน ไม่นึกเลยว่าพวกนี้จะออกมาสู้กันได้จริงๆแบบนี้ สุดยอด แมตช์นี้นะสุดยอด แต่ฉัน stand and draw ถ้างั้น เจอนี่หน่อยเป็นไง จงตื่นจากนิทราร่างอวตารของฉัน Ride Eraser Whirling Sword Dragon เอาอีกใบ ไงล่ะ โอ้
Ride The Vanguard มังกรสีแดงเพลิงผู้มีโลหิตร้อนแรง Eraser Whirling Sword Dragon
เฮ้
ไอ้นี่มัน
ยอดเลยเนอะชินโกคุง
ได้ดูของสุดยอดเข้าแล้วล่ะครับ
Great
unit มังกรเนี่ยดูยังไงก็ทรงพลังเนาะ
เทศกาลเกรด3ละ
สังงั้น
นี่หมอนี่ ใช้มังกรเหมือนกันแท้ๆแต่ดูเท่กว่าเราจมเลย
เข้า กองทัพเอเรเซอร์ชั้นสูงซุยตันเรดิเวอร์ดรากุนเรดิเวอร์บูสแล้วซุยตันโจมตี
พี่ป้องกันด้วยสปายไอ
วอวิ่งซอสดราก้อนวอวิ่งซอสดราก้อน ไทฝ่ายมี damage ตั้งแต่3ขึ้นไปพลังจะเพิ่มขึ้น 2,000
ไม่ป้องกัน
เช็ค The Drive Trigger ได้แล้ว Critical Trigger
ยาย
Damage ใบที่5แล้ว
Spark Ren Dragon โจมตี
ดาโอกิคุง
โอ้ ป้องกัน
เฮ้ยเหนื่อยอะ รอดมาได้เหรอเนี่ย
Nice guard
นี่มีชะตาของชมรมการ์ดไฟเป็นเดิมพันอยู่นะ ถ้าเกิดดันแพ้ตรงนี้ขึ้นมาฉันก็หมดเท่แน่
นาโอกิคุง
ถึงตาฉัน Stand and Draw ดูไว้เลยต่อจากนี้ไปคือ break time ของฉัน
Break time
ช่วงพักเหรอ
ก็บอกว่าแบบนั้นมันไม่ใช่ไง
หมอนั่นน่ะดูแล้วน่าจะเข้ากับพวกนายได้ดีนะ
นี่หมายความว่าไงเนี่ย
ไฟในใจฉันกำลังลุกโชน มันกำลังร่ำร้องว่าให้ปกป้องชมรมการ์ดไฟ จงดูไม้ตายของฉันมันคือ Break Ride แห่งปาฏิหาริย์ที่ไร้พ่าย Eraser Gauntlet Buster Dragon ด้วย skill Break Ride ของ Roving Sword Dragon เมื่อมี clan นารุคามิ ride ทับมันสามารถให้ rear guard หนึ่งใบของฝ่ายตรงข้ามออกจากสนามได้ พลังของ Gauntlet Buster Dragon เพิ่มขึ้น 10,000 แล้วก็ Limit Break เมื่อ rear guard ของนายตกลง drop zone พลังเพิ่มขึ้น 3,000 และได้เพิ่ม1 critical และยังไม่จบ
ยังจะ Special Counter Blast ต่ออีกอ่ะ
ฉันต้องเลือก rear guard หนึ่งใบแล้วเอาออกจากสนาม
ได้เพิ่มอีก
เพิ่มทัพพลังแล้วก็ critical แถมยังไล่ rear guard ออกจากสนามเหรอ
เอาเกรด3ใบนั้นมาให้ฉันบ้างเซ
เอ๋ย
ไม่ใช่แค่พลังของการ์ดหรอกฝีมือไม่เลวเลยนี่นาในมือใหม่คนนั้นน่ะ
นาโอกิคุงสู้กับไคคุงที่สูสีขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
พูดเรื่องอะไรนะครับ
เอ๊ะ
ถ้าเทียบกับเซนโดคุงหรือคนอื่นๆที่นี่แล้วเรียกว่ายังห่างชั้นกันมากๆห่างแบบสุดๆเลยด้วย
คือฉันนะชินโกคุงตอนที่เริ่มเล่นแวนการ์ดฉันเป็นคนที่อ่อนแอแล้วก็กลัวการแข่งมากๆเลย
เฮ้ยคนอย่างเซนโดคุงเนี่ยนะครับ
นี่เรื่องจริงนะ
อ๋อ
สุดยอดเลยนะโอกิคุง
เรียก Thunder Boom Dragon กับ Red River Dragoon ออกมา Thunder Boom Dragon โจมตีใส่ซุยตันไล่ ลุยแล้วนะ Gauntlet Buster Dragon Dynamite Counter จงตื่นจากนิทรา
ป้องกันด้วยหอกศักดิ์สิทธิ์เซโอโบเยลโลเจมและฮิเซน
เฮ้ย Twin Drive Check First Check ส่งพลังให้กอลเลตมาวิ่งได้ critical เพิ่มอีกหนึ่ง
ฮะ
Second Check
เยี่ยมป้องกันได้หมดเลย
เฮ้ยมันยังไม่จบแล้วนะ วอวิ่งซอดดราก้อน ให้ลินชู boost ให้
ไม่ป้องกัน
เท่านี้ก็5-5แล้วเธอหน้าฉันจัดการเบรกนายซะ
หมอนั่นดูมีไฟดีนะยอดเลย
เป็นคนที่น่าสนใจดี
สมแล้วที่ได้ไอจิเป็นผู้ชี้นำทางเป็น Vanguard fighter ที่ดูจะมีอนาคตไกล
ฮะ
แต่ว่า deck นั้นของนาย มันยังไม่ใช่นารุคามิหรอกนะ
ว่าไงนะ
ฉันจะแสดงให้เห็น นารุคามิที่แท้จริง
เช่
ตาฉัน Stand and Draw มังกรแห่งบรรพกาลผู้ยิ่งใหญ่เอ๋ย จงหวนคืนทั้งกายและพลัง และจุติลงสู่โลกนี้อีกครั้ง Break Ride Eraser Dragonic Descendant ด้วย skill Break Ride ของ Roving Sword Dragon
เอ้ยสวยแล้วสิ เงื้อ
Dragonic Descendant มีพลังเพิ่มขึ้น 10,000 Special Counter Blast พลังเพิ่มขึ้น 5,000 ตลอด turn นี้ ดูให้ดีอิชิดะนาโอกินี่คือนารุคามิที่แท้จริง ให้ฮิเซน boost แล้ว Dragonic Descendant โจมตี ฮิเซนใช้ Soul Blast พลังเลยเพิ่มขึ้นอีก 5,000
Perfect Guard ด้วยเก้า
Twin Drive First Check Second Check Limit Break ของ Dragonic Descendant Descendant ที่โจมตีไม่สำเร็จ จะลุกขึ้นมาใหม่อีกครั้ง
แต่
และก้าวไปยังที่ที่สูงขึ้น critical เพิ่มขึ้นหนึ่ง
ไป ชิ นี่น่ะเหรอนารุคามิที่แท้จริงน่ะ
Victory โรงเรียนฮิซึเอะไคโทชิกิ
นี่ เอาไว้นายช่วยมาแข่งกับฉันอีกได้เปล่าอ่ะ
จะเมื่อไหร่ก็ได้ทั้งนั้น
ฮะ โทษทีไอจิ ฉันแพ้ซะแล้วละ
ไม่หรอก เป็นแมตช์ที่ดีนะ
แข่งด้วย Motion Figure System เป็นครั้งแรก แถมยังไม่กลัวการโจมตีของคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่า แค่นี้ก็ย่อแล้วล่ะ
เฮ้ยหมอนั่นน่ะทั้งหล่อทั้งเก่งเลย
ฉันถึงได้บอกนายยังไงเล่า
แข่งจริงครั้งแรกได้เท่านี้ก็สุดยอดแล้วนะ ในโลกนี้ยังมี fighter ระดับไคอยู่ตั้งเยอะแยะเลยอ่ะ
เรื่องจริงเหรอเนี่ย สุดยอดแวนการ์ดเนี่ยสุดยอด ตอนนี้ฉันมีไฟมากขึ้นกว่าเดิมแล้ว
แพ้ไปแล้วหนึ่ง
ชนะไปแล้วหนึ่งชนะอีก2 ครั้งโครินจังก็จะย้ายมาอยู่โรงเรียนของเราแล้วอ่ะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
ไม่รู้สิ
ถ้างั้นก็รูเล็ต การแข่งขันแมตช์ที่2จากโรงเรียนมิยาจิทัตสึรากิโคริน
อีกว่าไงนะโครินจัง เพราะอะไรกัน ทำไมโชคชะตาถึงกลั่นแกล้งแบบนี้หรือจะเป็นบททดสอบจากเบื้องบนถ้าอยากจะอยู่ด้วยกันก็ต้องเอาชนะเขาก่อนอย่างนั้นเหรอ ทำไมทั้งกรรมเทพถึงได้โหดร้ายกับลูกช้างถึงขนาดนี้
จากโรงเรียนฮิซึเอะอิสกิยูตะ
ครับ
ว่าไงนะ
ดีแล้วนี่นามือคาว่าจะได้ไม่ต้องสู้กับเขาไง
เฮ้ยจะมาสู้คนจังของฉันมันจะเร็วไป100 ปี รีบมาสลับตัวกับฉันซะ
เจ้ายังไงเนี่ยนายนี่มันน่ารำคาญจังมัน
โมริคาวะคุงเอาไว้ลงแมตช์ใหญ่ๆนะก็แบบแชมป์ซูโม่ก็ยังต้องแข่งเป็นคนสุดท้ายเลยอ่ะ
อย่างนั้นเหรอ
นี่นายรีบๆแข่งเถอะนะ
อิสกิยูตะจะไปแล้วล่ะครับ
Stand up Vanguard
โครินจัง
ไคโทชิกิฉันจะจำชื่อของนายเอาไว้
บ่นอะไรอยู่นะแค่จำชื่อน่ะเด็กทารกก็ทำได้เหมือนกันนะ
วิ่งเงียบไปเลยขอฉันเทบ้างไม่ได้หรือไงคราวหน้าจะต้องชนะ
ไฟเตอร์คนต่อไปของโรงเรียนฮิซึเอะก็คืออิซากิคุงเหรอแถมยังมีไฟเตอร์คนที่5ที่ยังไม่โผล่มาด้วยตอนต่อไปตัวช่วยคือเด็กมอต้นเอ๊ะตัวช่วยเหรอนี่รู้ว่า
สุดยอดเลยไม่นึกเลยว่าจะได้เห็นแมตช์แบบนี้ที่นี่
ฝ่ายนี้คือคุณมิสกิการต่อสู้สุดร้อนแรงจะเริ่มขึ้นแล้ว